วันนี้เราจะพูดถึงการเลือกเรียนคือการแก้ปัญหาของทุกๆปัญหาโดยเฉพาะสงครามเนี่ย เพราะ ที่ผ่านมาเราจะถูกสอนหรือให้เรียน ในสิ่งผิดๆและนำไปสู่ปัญหามากมายของสังคม ที่เรียนผิดเนี่ยนำไปสู่ปัญหาเกิดจากอะไรเกิดจากหนึ่งผิดโมเดลของตัวเอง สองผิดมิติเวลานี่คือสำคัญมาก คนเราถ้าเรียนผิดโมเดลผิดมิติเวลาเนี่ยนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งใช่ไหมการทะเลาะกันระดับครอบครัวนำไปสู่การทะเลาะกันระดับประเทศระดับโลก ซึ่งสงครามต่างๆก็เกิดขึ้นจากผู้นำ แต่ละประเทศหรือการ memory จิตของแต่ละ คนให้เข้าใจนำไปสู่การทำร้ายล้างกันนี่คือเกิดจากสาเหตุจริงเกิดจากการเลือกเรียนผิด สวัสดีครับ